อุนิ กาโลครับผม กาโลครับผม ดาด้า อ๋อดาด้านี่ชื่อดาด้าเหรอคะ โอเค มาเฝ้าแม่ใช่ไหม หรือมารออะไรเนี่ย จะมารออะไรกันมันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรกินแล้วนะจ๊ะ แล้วครับผม ฮัลโหลหล่อไหมหล่อมากเลยฮัลโหลอ่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่ค่ะหาแม่เร็ว คุณนี่ ไปหาอะไรกินหลังบ้านใช่ไหมเนี่ยหืม หืม ไป ไปเดี๋ยวแม่พาไปดูไว้มาลูกมาลูก มามามา เร็วมาเร็วมาเร็ว เฝ้ายามค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ ป้าก็จะลกนิดหน่อยนะคะ เอาอาหารให้เขาก่อน แบ่งปันค่ะ เอาแป๊บนะคะเพื่อนๆค่ะ โล มามา นี่มาแล้วโอ้ เห็นแล้วมาแล้ว เห็นแล้วก็ต้องแบ่งให้ นี่ก็ต้องเอาให้ ชุบปิ้งด้วยนะให้ชุบปิ้งด้วยนะ ชุบปิ้งกับปังปังด้วยนะแบ่งกันนะ ไม่ <coughs> ไม่วุ่นวายนะ โอเคไหม สองเป๊ะไม่ให้เท่ากัน โอเค ไป ไป นี่ชอบใช่ไหม รอบสุดท้ายแล้วนะ นี่โอเคค่ะ ลูกครับผมอ่ะดาด้า ไปแยกย้ายนะ ไป ไปลูกไปโอเคนะ อุนิ มา แม่ไปละ ให้พ่อแม่เขาอีก ดาด้า ไม่โวยวายนะ สองตัวอยู่หน้าบ้าน ดาด้า no no จะโดนตีเลยเนี่ย แสบนะเราอ่ะ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า